สรุปผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมของสถาบันพระบรมราชชนก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดพิธีไหว้ครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปัจฉิมนิเทศในระดับสถาบันเป็นครั้งแรก ลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การพัฒนาการศึกษาและพัฒนาสุขภาพของผู้เรียนทุกช่วงวัย ผ่านโครงการสถาบันพระบรมราชชนกสัญจร หรือสบชสัญจรระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงศึกษาธิการขับเคลื่อนโครงการสถาบันพระบรมราชชนกสัญจร หรือสบชสัญจร สร้างโอกาสความเท่าเทียมในการเข้าศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสำหรับเด็กในถิ่นทุรกันดารและนักเรียนทั่วประเทศเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษากับสถาบันพระบรมราชชนก โดยลงนามความร่วมมือกับโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในเขตสุขภาพ สิบสอง เขต ประชุมเชิงปฏิบัติการหัวข้อทิศทางและบทบาทของบุคลากรสุขภาพในระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรี โดยมีองคมนตรี ศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย เป็นองค์ปาฐกถาประธาน เพื่อสื่อสารทิศทางของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยในอนาคต วางแผนการจัดตั้งคณะใหม่ ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์ คณะแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และคณะสหเวชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์พื้นฐาน คณะเภสัชศาสตร์ และคณะทันตแพทยศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนกได้รับการสนับสนุนงบประมาณด้านวิจัยและนวัตกรรม จำนวน สิบหกล้านห้าแสนบาท จากกองทุนวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถาบันพระบรมราชชนกเป็นผู้แทนของกระทรวงสาธารณสุขระดับกรม ในการจัดงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดเตรียมสถานที่สำหรับการสร้างสำนักงานสถาบันพระบรมราชชนก ดำเนินการของงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดอุดรธานี โครงการสร้างชุมชนสุขภาวะด้วยสบชโมเดล สองพันยี่สิบสอง หนึ่งวิทยาลัย หนึ่งชุมชน เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การจัดตั้งสำนักวิชาแพทยศาสตร์ เพื่อรองรับการผลิตบัณฑิตแพทย์ ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ด้านการผลิตบุคลากร ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของระบบสุขภาพ ได้มุ่งเน้นการผลิตที่ครอบคลุมทุกสาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำโครงการความร่วมมือระหว่างสถาบันพระบรมราชชนก กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ในการพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม จำนวน สามพัน คน เข้าเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล เป็นครั้งแรกของสถาบันพระบรมราชชนก ได้ตำแหน่งทางวิชาการ ในตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ จำนวน สิบ ท่าน ตั้งแต่เริ่มใช้พระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สรุปผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมของสถาบันพระบรมราชชนก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
งานสถาปนาสถาบันพระบรมราชชนก ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวเทศกาลสงกรานต์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวความร่วมมือการพัฒนาอสมเข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลข้าราชการดีเด่นสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกเข้าพบอธิการบดีเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน จัดพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมสภาสถาบันพระบรมราชชนกครั้งที่หนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวรอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกรับรางวัลนักสุขศึกษาดีเด่นแห่งชาติประเภทบริหารมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ศึกษาดูงานสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เยี่ยมเสริมพลังสบชโมเดล สองพันยี่สิบสอง หนึ่งวิทยาลัย หนึ่งชุมชน ประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการจัดทำแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจเยี่ยมสถานบริการสาธารณสุขติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์จังหวัดอุดรธานีประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการบริหารจัดการสำนักงานสีเขียว ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์จังหวัดอุดรธานีบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ ศึกษาดูงานสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมสัมมนาทิศทางการดำเนินงานสภาสถาบันพระบรมราชชนก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการผลิตแพทย์ระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับสถาบันพระบรมราชชนก คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก หลักสูตรใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน ผลงานนวัตกรรมของนักศึกษาที่ได้รับรางวัลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนมากกว่า เจ็ดสิบห้า รางวัล คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก จะทำหลักสูตรพันใหม่ วิทยาศาสตร์บัณฑิต บูรณาการร่วมกัน ในอนาคตจะทำห้องเรียน Smart Classroom ชุดห้องเรียนพาโนรามา interactive
ในส่วนตัวนี้รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจที่มีการพัฒนาดีขึ้นในแง่ของการมีส่วนร่วม แล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องการถอดบทเรียน แล้วก็การเปรียบเทียบการสร้างเครือข่ายการทำงาน ความร่วมมือกันทำงานเช้าวันนี้เป็นวันมงคลเนี่ยแล้วก็ ทางทีมงานของเราเนี่ยก็ไปพบผู้นำของกระทรวงอย่างครบครันเนาะ แล้วก็ได้พรจากท่านรัฐมนตรีมา ท่านก็ฝากความระลึกถึงพวกเรา ฝากความขอบคุณที่พวกเราได้ทำงานให้กับกระทรวงเป็นที่ปรากฏ และก็ฝากความขอบคุณที่เราจะพัฒนาคณะแพทย์ คณะพยาบาล คณะสาธารณสุข ให้เป็นที่ประชาชนที่พึ่งของประชาชนเนาะ
บ้านหลังนี้เนี่ย รูปร่างหน้าตามันชัดเจนแล้ว นะครับ ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือกำลังจะปั้นน้องๆลูกๆทั้งหลายเข้าสู่บ้านหลังนี้ได้อย่างไร แล้วก็อย่างที่ท่านนิรันดร์บอกว่า จะพยายามจัดสิ่งแวดล้อม ที่เราพูดในทางบริหารก็คือคำว่า ecosystem
เราทำงานเป็นทีมนะต้องรักกัน นะครับ เมื่อเรารักกันปุ๊บเนี่ยพลังความรักของเราจะส่งให้สถาบันของเรายิ่งใหญ่ขึ้นไป
ได้ผ่านปีใหม่มารอบนี้เป็นรอบที่สอง ผมสังเกตครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ดีคือเรื่องราวต่างๆเนี่ยถูกแก้ไขไป
สุขสดใสสวยหนุ่ม สุขภาพดี มีทรัพย์สมบัติ จนใช้ไม่หมดเลย ขอให้สมานฉันท์กันนะคะ
ถ้าเรามีความรัก ให้องค์กร ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมาก่อน เมื่อเรามาอยู่ที่นี่เราก็ต้อง นึกถึงองค์กรที่เราอยู่ แต่ทุกคนคือคนที่จะช่วยกันสร้าง ผลผลิตให้มหาวิทยาลัยที่เราเรียกว่าสถาบันพระบรมราชชนก
สวัสดีปีใหม่ สองพัน ร้อยหกสิบหก นะครับ อีก สองสาม วันก็จะครบปีใหม่แล้ว ก็เห็นบรรยากาศในการทำงานว่าทุกคน มีความกระตือรือร้นช่วยเหลืองานกันดี
ถ้าองค์กรไม่เติบโตเราก็ไม่เติบโต เพราะงั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกคนก็จะมุ่งมั่นและก็ตั้งใจนะคะ งานต่างๆนั้นมันมันต้องค่อยๆทำแล้วก็ต้องค่อยช่วยกันไป
สิ่งที่ภูมิใจต่อตนเองและสถาบันคือภูมิใจที่ได้ทำงานที่สถาบัน สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสถาบัน สามารถนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่น้องๆรุ่นใหม่ นำมาใช้ในการทำงานของแต่ละคนได้ป้าตุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวมารับรางวัลกับผมฮะ
ภูมิใจพอใจต่อสถาบันก็คือสถาบันให้โอกาสในการทำงาน มีอาชีพที่ดีเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ คนคนนี้คือยกมือ
ยกมือยกมือเร็ว เร็วมาหาอาจารย์หน่อยอาจารย์อยากรู้จัก
มาแล้ว
ใคร ได้ใบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ให้รางวัลพิเศษภาคภูมิใจนะคะ ทีมงานกองและสบชให้คำแนะนำเป็นอย่างดี สิ่งที่พอใจช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่เป็นประโยชน์ทำงานตรงตามที่ได้รับมอบหมาย ใครเอ่ย
Happy New Year สองศูนย์สองสาม ชาวสบช คิดหวังสิ่งใด สมใจปรารถนากายสบายใจ ปราศจากโรคภัยจากโควิดเธอ